สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง ไซเรนเฮดกันนะครับ และหัวข้อในวันนี้คือ สี่คลิปวิดีโอที่สามารถถ่ายติดไซเรนเฮดไว้ได้ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่อง ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม สี่คลิปวิดีโอดังกล่าวได้เลยครับ คลิปวิดีโอแรก มียูทูบเบอร์สาวรายหนึ่งนะครับ ช่องของเขานั้นจะเกี่ยวกับการถ่าย timelapse ท้องฟ้า หรือในสถานที่ต่างๆนะครับ และมีอยู่คลิปวิดีโอหนึ่งในช่องของเขาที่เขาบอกว่าได้ถ่าย timelapse อยู่ดีๆ มันก็ดันถ่ายติดไซเรนเฮดซะงั้น ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ไปดูและช่วยวิเคราะห์ด้วยว่า สาวคนนั้นเขาได้ตัดต่อคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาหรือเปล่า ไปลองรับชมกันได้เลยครับ คลิปวิดีโอที่สองนี้นะครับ เขาบอกว่ามันเกิดที่ฮิโรชิมาในประเทศญี่ปุ่น หรือว่าเกาะที่โดนนิวเคลียร์เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เขาบอกว่าเขาได้ไปสำรวจและไปเที่ยวที่เกาะฮิโรชิมา แต่สิ่งที่เขาเห็นนั้นเขาพบไซเรนเฮด แต่ในคลิปวิดีโอที่เห็นนั้นมันไม่ได้มีแค่หนึ่งตัว มันมีถึงสามตัวเลยนะครับ ท่านผู้ชมช่วยดูและวิเคราะห์ว่ามันคือเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ ไปรับชมวิดีโอกันได้เลยครับ คลิปวิดีโอที่สามนี้นะครับ เกิดขึ้นในแถบไอซ์แลนด์นะครับ ในวันที่หิมะตกหนัก และเมืองนั้นเงียบสงบ ได้มีชายคนหนึ่ง เขาได้ถ่ายรูปภาพติดสัตว์ประหลาดอะไรบางอย่าง มีลักษณะคล้ายกับไซเรนเฮดอย่างมาก แต่ลำโพงบนหัวของมันดูแตกต่างจากไซเรนเฮดที่เราคุ้นหน้าคุ้นตามากนะครับ ถ้างั้นท่านผู้ชมลองไปชมคลิปวิดีโอดังกล่าวได้เลยครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคลิปวิดีโอที่สี่กันแล้วนะครับ คลิปวิดีโอที่สี่นี้ว่ากันว่าชายในภาพที่อัดคลิปวิดีโอไว้ เขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขานั้นถูกไซเรนเฮดฆ่านะครับ และเมื่อตรวจสอบไฟล์ในโทรศัพท์ เขาก็เห็นคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายของเขานะครับ เรื่องราวมันจะเป็นยังไง ลองไปดูคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ
Hey, stay! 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 Whoa! Whoa! Hey, stay! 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 Whoa! Whoa!
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นยังไงกันบ้าง ถูกใจหรือเปล่า ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือข้อติชมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และคลิปวิดีโอหน้าอยากให้นั่งเล่าเรื่องทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอะไร หรืออยากให้นั่งเล่าเรื่องทำคลิปวิดีโอแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และคลิปวิดีโอนี้นั่งเล่าเรื่องก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ